สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันวันนี้ครับ เราจะมาสกัดประเด็นสำคัญสำคัญจากการประชุม Rabbit Club Online ครั้งที่ 65 ที่เพิ่งจัดไปเมื่อวันพุธที่ 5 พฤศจิกายน 2568 นี้เอง
สวัสดีค่ะ
เป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะกลั่นเอาเฉพาะแก่นสำคัญ เนื้อหาหลักๆ ที่เป็นประโยชน์จริง ๆ นะครับ มาย่อยให้มันเข้าใจง่าย ๆ
อืม
เพื่อให้สมาชิกในทีมเรา โดยเฉพาะท่านที่อาจจะพลาดไป หรือว่าอยากจะทบทวนเนี่ย สามารถเอาไปใช้ติดตามงาน เอาไปวางแผน แล้วก็ต่อยอดการทำงานของตัวเองได้แบบมีประสิทธิภาพที่สุดนะครับ
ดีเลยค่ะ เพราะข้อมูลจากการประชุมบางทีมันเยอะ การสรุปแบบนี้ช่วยให้จับประเด็นไปใช้งานได้ง่ายขึ้นจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วการประชุมครั้งนี้ต้องบอกว่ามีหลายรสชาติมาก มีทั้งฉลองความสำเร็จ มีเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ มีโปรโมชั่นน่าสนใจอย่างทริปญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะ ถ้ามองโครงสร้างรวมๆนะคะ การประชุมเขาออกแบบมาน่าสนใจ คือเริ่มจากสร้างแรงบันดาลใจจากคนที่ทำสำเร็จจริง ๆ อย่างคุณนุ่ม
ครับผม
แล้วก็มีการทบทวนผลงานเหมือนเช็คสุขภาพธุรกิจของแต่ละคนไปในตัว แล้วก็มีแนะนำเครื่องมือใหม่ๆ คือตัว PP189 และก็ปิดท้ายด้วยโปรโมชั่น กระตุ้นด้วยเป้าหมายชัดๆ ไปเลย
ครบเครื่องเลย
ค่ะ การคุยของเราวันนี้ก็จะเน้นช่วยกันสกัดมุมมองข้อมูลเชิงลึก ที่อาจจะซ่อนอยู่ให้เห็นว่า เออ เราจะเอาไปปรับใช้จริงยังไงได้บ้างนะคะ ให้ทีมตามต่อง่าย
เยี่ยมเลยครับ งั้นเราเริ่มที่ช่วงแรกกันเลย ช่วงเปิดประชุมกับสัมภาษณ์ผู้นำยอดเยี่ยม ซึ่งก็คือคุณหนุ่ม SD จากสำนักงานกระบี่ ที่ทำยอดเบี้ยสูงสุดในสัปดาห์นั้นพอดี
ๆ ค่ะ คุณหนุ่ม
บรรยากาศตอนเปิดก็คึกคักดีนะครับ คุณทีพิธีกรก็เชิญคุณหนุ่มมาแชร์ความสำเร็จล่าสุด ซึ่งผมว่าน่าทึ่งมากนะ คือปิดเคสใหญ่ด้วยแบบประกันใจใจ 259
อืม
ได้ยอด FYP เบี้ยปีแรกตั้ง 105,000 บาทนะครับ
โห เยอะมากนะคะสำหรับแบบประกันตัวนี้
ใช่ครับ ตัวนี้มันเน้นคุ้มครองชีวิตสูงๆ กับออมยาวๆ การปิดเบี้ยขนาดนี้ได้นี่ ไม่ธรรมดาเลย
ให้ทีมเห็นว่าเฮ้ยเป้าหมายที่ดูสูงๆเนี่ย มันมีคนทำได้จริงนะ แล้วก็เกิดคำถามต่อว่าแล้วเขาทำยังไง
ซึ่งก็พอดีเลยครับ เพราะคุณทีเองก็สัมภาษณ์คุณนุ่มด้วยสี่คำถามหลักที่ผมว่า เออเขาคิดมาดีนะ เพื่อให้คนเข้าประชุมได้ประโยชน์เต็มที่คำถามแรกก็ถามเลยว่า เคล็ดลับอะไรที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจแล้วตัดสินใจซื้อใจใจ 259 ทุนสูงขนาดนั้น
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คำถามแรกนี่เจาะเข้าแก่นการขายเคสใหญ่เลย คือเรื่องการสร้างความน่าเชื่อถือ สร้างความมั่นใจให้ลูกค้า
ใช่ครับ
มันไม่ใช่แค่บอกว่าประกันดี แต่ต้องทำให้เขาเชื่อมั่นในตัวเราในแผน ว่ามันตอบโจทย์ระยะยาวของเขาจริง ๆ เทคนิคตรงนี้แหละค่ะที่ทุกคนอยากรู้
คำถาม 2 ก็ถามลึกลงไปอีกว่า แล้วจากประสบการณ์คุณนุ่มเนี่ย กลุ่มลูกค้าเป้าหมายที่เหมาะกับใจใจ 259 จริง ๆ คือใคร แล้วมีแนวทางเข้าหาลูกค้ากลุ่มนี้ยังไง
เข้าใจว่าใครคือลูกค้าที่ใช่ แล้วจะคุยกับเขายังไงเนี่ยเป็นกุญแจเลยค่ะ
ครับผม
ดีกว่าไปหวานหาไปเรื่อยๆ การรู้เทคนิคจากคนที่ทำได้แล้วมันช่วยย่นเวลาลองผิดลองถูกไปได้เยอะเลยค่ะ
คำถาม 3 อันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กัน คือเทคนิคจัดการข้อโต้แย้งของลูกค้า เพราะแน่นอนเคสใหญ่เบี้ยสูง ลูกค้าก็ต้องมีคำถาม มีข้อกังวลเยอะเป็นธรรมดา
จริงค่ะ อันนี้วัดกึ่งเรื่องทักษะแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเลย การตอบคำถามคลายกังวล แล้วเปลี่ยนข้อโต้แย้งให้เป็นโอกาสได้เนี่ยสำคัญมากในการปิดเคสใหญ่
อืม
การได้เรียนรู้จากคุณหนุ่มโดยตรงนี่มีค่ามากค่ะ
และคำถามสุดท้ายครับ ถามถึงเป้าหมายในอนาคต แรงผลักดันอะไรที่ทำให้คุณหนุ่มยังสร้างผลงานต่อเนื่องได้ขนาดนี้
คำถามปิดท้ายนี่เติมพลังสร้างวิสัยทัศน์ สร้างแรงจูงใจระยะยาวนะคะ มันทำให้เห็นว่าความสำเร็จไม่ใช่จุดจบ แต่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทาง
ครับ
การมีเป้าหมายมีแรงผลักดันเนี่ยทำให้คนเก่งๆ เขาไม่หยุดพัฒนาตัวเอง จะเห็นว่าแค่ 4 คำถามนี้ ครอบคลุมมิติสำคัญของการเป็นนักขายที่ประสบความสำเร็จแล้วนะคะ
ชัดเจนมากเลยครับ
การถอดบทเรียนจาก role model แบบนี้ทำให้ทีมเห็นภาพชัดเลยว่าต้องพัฒนาตรงไหนบ้าง
จริงครับ ฟังจากประสบการณ์ตรงนี้มันให้ทั้งวิธีคิด วิธีทำแล้วก็พลังใจได้ดีจริง ๆ นะครับ พอกระตุ้นกันด้วยเรื่องคุณนุ่ม แล้วก็เข้าสู่ช่วงถัดมา คือการสรุปผลงานแล้วก็วางแผนงานสัปดาห์ต่อไป
ค่ะ
คุณทีเปรียบเทียบได้เห็นภาพดีครับ บอกว่าช่วงนี้เหมือนกลับมาดูร้านค้าหรือกิจการของเราเองว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย 30 ตุลาคมถึง 5 พฤษภาคม ผลงานเป็นยังไงบ้าง
อืเหมือนเช็คสต็อกเช็คยอดขายนะคะ
ใช่ครับ ตัวชี้วัดหลักๆ ก็มี 3 ตัวคือยอดขายรวม Sales Progress ดูภาพรวมรายได้ 2 คือจำนวนตัวแทนที่ Active มีกิจกรรม Active Agents อันนี้สะท้อนความเคลื่อนไหวของทีม และ 3 คือการส่งสอบอัตราสอบผ่าน Licensing and Passing Rate อันนี้ดูเรื่องศักยภาพการเติบโตระยะยาว แล้วก็มีการชื่นชมคนที่ทำได้ดีในแต่ละด้านด้วย
การตามดู KPI ทั้ง 3 ด้านนี้เป็นประจำมันสำคัญมากนะคะ เพราะการมองธุรกิจส่วนตัวของเราในมุมที่ครบ ไม่ใช่แค่ยอดขาย แต่ดูไปถึงกิจกรรมที่ทำให้เกิดยอดขาย แล้วก็การพัฒนาตัวเองกับทีมด้วย
ครับผม
การเห็นข้อมูลสม่ำเสมอ ช่วยให้ประเมินสถานการณ์ได้แม่นขึ้น ว่าเราแข็งตรงไหนอ่อนตรงไหน ควรจะไปเน้นปรับปรุงเรื่องอะไรต่อ
และประเด็นคือไม่ใช่แค่ดูย้อนหลังนะ แต่มีการมองไปข้างหน้าด้วย คือวางแผนสำหรับสัปดาห์ถัดไป 6-12 พฤศจิก
อ่าฮะ
โดยเฉพาะการเน้นย้ำเรื่องเตรียมตัวรับลูกค้าช่วงโค้งสุดท้ายปลายปี ที่คนเริ่มมองหาลดหย่อนภาษี แล้วก็เป็นช่วงที่หลายคนได้โบนัสด้วย
นี่แหละค่ะหัวใจของการทำงานเชิงรุก คือเชื่อมข้อมูลปัจจุบันกับโอกาสข้างหน้าเลย การวางแผนล่วงหน้าเพื่อจับจังหวะสำคัญของตลาด อย่างลดหย่อนภาษีปลายปี โบนัสออกเนี่ยเป็นสิ่งที่มืออาชีพต้องทำ
ครับผม
การประชุมช่วยกระตุ้นให้ทีมคิดเรื่องนี้เตรียมตัวแต่เนิ่นๆ ซึ่งดีมากค่ะ มันทำให้เห็นว่าข้อมูลผลงานเนี่ยไม่ได้มีไว้ดูเฉยๆ แต่มีไว้เพื่อวางแผนไปข้างหน้า
ใช่เลยครับ
พอพูดถึงโอกาสปลายปี มันก็เข้ากับช่วงถัดไปของการประชุมพอดีเป๊ะเลย คือการเจาะลึกผลิตภัณฑ์ใหม่ Protection Plus 189 หรือ PP 189
อ๋อค่ะ ตัวใหม่ล่าสุด
ที่น่าสนใจคือคนนำเสนอคือคุณบอลซึ่งเป็น SD ใหม่แกะกล่องเลยนะครับ
เหรอคะ ให้ SD ใหม่นำเสนอเลย
ใช่ครับ การนำเสนอก็เน้นจุดเด่น PP 189 ว่ามันตอบโจทย์หลักๆ ช่วงนี้เลย คือต้องการออมเงิน มีความคุ้มครองชีวิต แล้วก็ที่สำคัญคือลดหย่อนภาษีได้เต็มที่ เหมาะมากกับคนหาตัวช่วยวางแผนภาษีปลายปี
จังหวะเปิดตัว PP 189 นี่ ถือว่าวางแผนมาดีนะคะ มันสอดรับกับความต้องการตลาดช่วง Q4 พอดีเลย คนส่วนใหญ่เริ่มมองหาผลิตภัณฑ์การเงินที่ออมไม่นานมากนัก
ครับจ่ายเบี้ย 9 ปี คุ้มครอง 18 ปี
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องการใช้สิทธิ์ลดหย่อนภาษีให้คุ้มที่สุด คุณสมบัติที่เน้นๆ ก็คือ ออมไม่นาน ได้คุ้มครองชีวิต ลดหย่อนภาษีได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย จุดขายชัดเจน สื่อสารง่าย
ครับ
คำถามคือ ทีมจะเอาไปนำเสนอให้มันต่าง ให้มันน่าสนใจกว่าตัวอื่นๆ ในตลาดได้ยังไง อันนี้เป็นความท้าทายที่ต้องไปคิดต่อกันนะคะ
เป็นโจทย์ที่น่าสนใจ
แล้วอีกประเด็นที่น่าสังเกตก็คือ การให้ SD ใหม่เป็นคนแนะนำผลิตภัณฑ์นี้ อาจจะมองได้ว่าเป็นการให้โอกาส ให้เวทีผู้นำรุ่นใหม่ หรืออาจจะส่งสัญญาณว่าผลิตภัณฑ์นี้ใช้ง่าย ไม่ซับซ้อน แม้แต่ SD ใหม่ก็เข้าใจและนำเสนอได้
อ่าฮะ เป็นไปได้ครับ
ซึ่งก็น่าจะกระตุ้นให้ตัวแทนคนอื่นๆ กล้าที่จะศึกษาและนำเสนอตัวใหม่นี้มากขึ้นด้วยค่ะ
เป็นมุมมองที่ดีครับ อาจจะทั้งสองอย่างเลย พอรู้จักเครื่องมือใหม่ แล้วก็มาถึงช่วงที่ตื่นเต้นเสมอ เรื่องโปรโมชั่นต่างๆ โดยเฉพาะแคมเปญใหญ่ พิชิตทริปญี่ปุ่น แล้วก็โปรอื่นๆ ของเดือนพฤศจิกายน
ค่ะ ช่วงไฮไลท์เลย
ช่วงนี้คุณภูสิทธิ์ นันทพงศ์วรกุล มาให้ข้อมูลแบบเต็มๆเลยครับ ไฮไลท์ที่คนจับตาก็คือ โปรญี่ปุ่น ซึ่งมีหลายเงื่อนไขให้ทำนะ แต่มีโปรหนึ่งที่ผมว่า เออ มันง่ายดี แล้วก็กระตุ้นได้ดีคือ ชวนคนไปญี่ปุ่น
อืม
แค่ชวนคนใหม่เข้าธุรกิจได้ 5 คน รับสิทธิ์ไปญี่ปุ่นฟรีหนึ่งที่เลย
โปรโมชั่นแบบนี้ทรงพลังมากนะคะ โดยเฉพาะการเอาของรางวัลที่น่าดึงดูดมาก ๆ อย่างทริปญี่ปุ่น มาผูกกับเป้าหมายทางธุรกิจที่ชัดเจน
ครับผม
แล้วการตั้งเงื่อนไขที่ดูเหมือนจะทำได้ไม่ยาก อย่างชวน 5 คนเนี่ย มันช่วยลดกำแพงในใจ กระตุ้นให้ลงมือทำได้ง่ายขึ้น
ใช่ครับ ดูทำได้จริง
การออกแบบโปรนี้ฉลาดตรงที่มันไม่ได้เน้นแค่ยอดขายส่วนตัว แต่กระตุ้นการขยายทีมหรือ recruitment ไปด้วย ซึ่งสำคัญกับการเติบโตระยะยาว
อ่าฮะ จริงด้วยครับ
การเชื่อมกิจกรรมสร้างทีมกับรางวัลน่าสนใจแบบนี้ เป็นกลยุทธ์ที่มักจะได้ผลดีค่ะ
นอกจากโปรญี่ปุ่นแล้ว คุณภูสิทธิ์ก็ยังให้ข้อมูลโปรอื่น ๆ ของเดือนพฤศจิกายนด้วย แล้วที่สำคัญคือมีการให้เทคนิคการนำเสนอโปรโมชั่นพวกนี้ควบคู่ไปด้วย
อ๋อ ดีเลยค่ะ
เพื่อช่วยกระตุ้นลูกค้าให้ตัดสินใจเร็วขึ้น โดยเฉพาะพอเชื่อมโยงกับเรื่องภาษี เรื่องโบนัสที่มันมีกรอบเวลาของมัน
การให้เทคนิคพ่วงมาด้วยนี่ดีมากค่ะ เพราะไม่ใช่แค่บอกว่ามีโปรอะไร แต่บอกด้วยว่าจะเอาโปรนี้ไปใช้กระตุ้นลูกค้ายังไง
ใช่ครับ
โดยเฉพาะการสร้าง urgency หรือความรู้สึกเร่งด่วน โดยอิงกับช่วงเวลาสำคัญปลายปี มันช่วยให้ตัวแทนเห็นภาพเลยว่าจะเอาไปปรับใช้ทำงานจริงได้ทันที
ฟังแล้วฮึกเหิมเลยครับ อยากรีบออกไปทำงานเลย ห่อห่อห่อเอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว ช่วงสรุปและปิดการประชุม
ค่ะ
ช่วงท้ายนี้ก็มีแจ้งข่าวสารสำคัญที่เป็นประโยชน์ด้วย เรื่องแรกคือ การเปิดสนามสอบใบอนุญาตตัวแทนที่กระบี่โดยเฉพาะเลย
อ๋อ ดีจังค่ะ
มีอบรมติวเข้มให้วันที่ 22 พฤศจิกายน แล้วก็สอบ 2 รอบวันที่ 23 พฤศจิกายนนี้เลย
การอำนวยความสะดวกเรื่องสอบในพื้นที่แบบนี้ เป็นการสนับสนุนทีมที่ตรงจุดมากค่ะ มันช่วยลดอุปสรรคเรื่องเดินทาง เรื่องเวลาทำให้คนในพื้นที่หรือใกล้เคียงสอบได้ง่ายขึ้น
ครับผม
ซึ่งก็จะส่งผลดีต่อการเพิ่มจำนวนตัวแทนคุณภาพ การขยายทีมระยะยาวด้วยค่ะ
ใช่เลยครับ เป็นโอกาสที่ดีมากสำหรับคนอยากเข้าอาชีพนี้ หรือทีมที่อยากขยายกำลังคนโซนใต้ จากนั้นก็เป็นการขอบคุณวิทยากรทั้ง 3 ท่าน คุณนุ่ม คุณบอง คุณผู้สิทธิ์ที่มาให้ความรู้สร้างแรงบันดาลใจ และก็ขอบคุณผู้เข้าร่วมประชุมทุกคน มีการต้อนรับสมาชิกใหม่อย่างอบอุ่นด้วย
บรรยากาศแบบนี้ดีนะคะ ให้ความสำคัญกับทุกคนในทีม สร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ดีค่ะ
แล้วก็มีประเด็นสำคัญที่ฝากไว้ตอนท้ายด้วยครับ คืออยากให้มองว่างานที่เราทำเนี่ยมันมีความหมายมากกว่าแค่ตัวเลขหรือรายได้นะ แต่มันคือการสร้างคุณค่า <coughs> ให้กับชีวิตเราเอง ครอบครัว แล้วก็สำคัญสุดคือลูกค้าที่ได้รับความคุ้มครองความมั่นคงในชีวิตจากสิ่งที่เราเสนอไป
การตอกย้ำเรื่องคุณค่าและความหมายของงานหรือ Purpose เนี่ยจำเป็นค่ะ โดยเฉพาะงานที่ต้องใช้ความมุ่งมั่นพลังใจสูงๆ
ครับ
การที่ทีมเข้าใจและเชื่อมั่นในคุณค่าที่ตัวเองสร้าง จะเป็นแรงขับเคลื่อนที่สำคัญยิ่งกว่าแค่ตัวเงินอย่างเดียวค่ะ
ปิดท้ายด้วยการแจ้งกำหนดการประชุมครั้งหน้า ซึ่งน่าจะตื่นเต้นไม่น้อยเลยครับ Rabbit Club Online ครั้งที่ 66 วันอังคารที่ 12 พฤศจิกายน เวลาเดิม 18.00 ถึง 19.00 น แต่พิเศษคือ ถ่ายทอดสดจากเซี่ยงไฮ้ดิสนีย์แลนด์
โอ้โห อันนี้เป็นการสร้างความน่าติดตามรักษาโมเมนตัมได้ดีมากค่ะ เปลี่ยนบรรยากาศไปถ่ายทอดสดจากที่พิเศษพิเศษแบบนี้ น่าจะดึงดูดให้คนอยากเข้าร่วมมากขึ้นนะคะ
น่าจะอย่างนั้นครับ
ให้ข้อมูลจำเป็น ผลงาน PP189 สร้างแรงจูงใจ โปรญี่ปุ่น แล้วก็สนับสนุนการทำงาน สนามสอบ เทคนิคขาย รวมถึงมองไปข้างหน้าด้วยประชุมครั้งถัดไป
ถูกต้องเลยครับ ถ้าให้สรุปแก่นสำคัญที่เราคุยกันวันนี้ จากการประชุม #65 เพื่อให้ทีมเอาไปตามต่อใช้งานง่ายๆ ก็คงมีสัก 4-5 ประเด็นหลักๆ นะครับ คือ 1. ถอดบทเรียนคุณหนุ่มทั้งเรื่องสร้างความมั่นใจ หาลูกค้า แก้ข้อโต้แย้ง ตั้งเป้าหมาย
ค่ะสำคัญมาก
2. หมั่นเช็คสุขภาพธุรกิจตัวเองผ่าน KPI แล้วก็วางแผนเชิงรุกรับโอกาสปลายปี 3. ทำความเข้าใจจุดเด่น PP189 แล้วก็หาทางเสนอให้ตอบโจทย์ลดหย่อนภาษี
อืม ตัวใหม่ต้องรีบศึกษา
4. ใช้โปรโมชั่นอย่างฉลาด โดยเฉพาะทริปญี่ปุ่นที่เชื่อมกับการสร้างทีม และ 5. ไม่พลาดโอกาสพัฒนาตัวเอง อย่างเรื่องสอบที่กระบี่ หรือเข้าประชุมครั้งหน้า
ชัดเจนเลยค่ะ
ข้อมูลทั้งหมดนี้ก็น่าจะทำให้เห็นภาพรวมประเด็นสำคัญที่ต้องโฟกัสหลังประชุมชัดขึ้นนะครับ แต่แน่นอนการรู้ข้อมูลเป็นแค่จุดเริ่มต้น สิ่งสำคัญคือจะเอาไปลงมือทำจริงได้ยังไง
นั่นคือคำถามสำคัญที่สุดเลยค่ะ และอาจจะเป็นสิ่งที่เราอยากทิ้งท้ายให้ไปคิดกันต่อ หลังจากได้ฟังเรื่องดีๆ ได้ข้อมูลใหม่ๆ เห็นโอกาส ได้พลังใจจากการประชุมแล้ว คำถามคือ แล้วพรุ่งนี้เราจะทำอะไรที่ต่างไปจากเดิมบ้าง
ครับ
สมาชิกในทีมแต่ละคนจะแปลงข้อมูล แรงบันดาลใจ พลังงานพวกนี้ ให้เป็นการลงมือทำที่เป็นรูปธรรมในแต่ละวันได้ยังไงคะ
อ่าฮะ
จะปรับแผนการทำงานยังไง จะลองใช้เทคนิคคุณนุ่มเข้าหาลูกค้ากลุ่มใหม่ไหม จะจัดเวลาไปศึกษา PP189 เพิ่ม แล้ววางแผนเสนอให้ลูกค้ากลุ่มไหน จะเริ่มลงมือชวนคนเพื่อเอาสิทธิ์ไปญี่ปุ่นยังไง หรือจะวางแผนไปสอบที่กระบี่ไหม
ใช่เลยครับ ต้องแปลงเป็น Action Plan
การเชื่อมข้อมูลที่ได้รับกับการลงมือทำในบริบทของตัวเองนี่แหละค่ะ คือหัวใจสำคัญที่จะเปลี่ยนข้อมูลจากการประชุมให้เป็นผลลัพธ์ที่จับต้องได้จริง โดยเฉพาะเมื่อเห็นโอกาสทอง อย่างช่วงลดหย่อนภาษี และผลิตภัณฑ์ใหม่รออยู่ตรงหน้า การลงมือทำเท่านั้นค่ะ ที่จะสร้างความแตกต่างได้